สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงแย้ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้มาขับรถ Ford Fiesta Eco Boost Turbo กันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ตอนนั้นเคยขับไปพัทยามาแล้ว ก็เลยได้รับรู้ว่าถึงแม้ว่าจะดูเล็กก็จริงแต่ว่าเป็นความเล็กที่ทรงพลังมากเลยค่ะ พูดเลย ที่บอกว่าเล็กเนี่ยนะคะ แต่ว่าทรงพลังมากเลย เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเครื่องยนต์เป็นแบบ 1 ลิตร 1 ลิตรแปลว่าอะไรคะ 1 ลิตรแปลว่าประหยัดน้ำมันไง แต่ประหยัดน้ำมันต้องบอกเลยนะคะว่าเครื่องแรงมาก ที่บอกว่าเล็กนะคะ เครื่องยนต์แค่ 1 ลิตรเนี่ยก็คือเป็นเครื่องยนต์แบบ 3 สูบ สามารถวางบนกระดาษ A4 ได้เลยอะจิ๋วแบบนี้แต่แจ๋วนะจ๊ะโอ้ตายแล้วพูดถึงว่าเครื่อง 1 ลิตรเนี่ยไม่ใช่ eco car นะพูดเลยไม่ใช่ eco car เพราะว่า eco car เนี่ยกำลังเขาก็จะน้อย แต่ Ford Fiesta Eco Boost Turbo เนี่ยนะเครื่องพลังช้างมาก ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างไม่เชื่อไปทดลองขับได้หญิงแย้เอาหัวเป็นประกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เอาละค่ะ พูดถึงกันมาก็เยอะแล้วไปขึ้นรถกันเลยดีกว่า อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะ เป็นธรรมเนียมนะคะ ก่อนที่เราจะต้องออกรถเนี่ยนะ เราไม่ควรที่จะใช้โทรศัพท์ หรือแต่งหน้าในรถขณะขับรถค่ะ ดังนั้นก่อนออกรถค่ะ เราต้องมาเช็คสภาพความพร้อมของใบหน้าสวยๆของเราก่อน รวมไปถึงถ่ายรูปเซลฟี่บอกเพื่อนๆด้วยว่าตอนนี้เรา on the way แล้ว มาเริ่มเลย นี่ จริงๆไม่ต้องแต่งเพิ่มก็สวยแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ได้แล้วค่ะ เป็นชะนีต้องสวยให้สุดนะ โอเค หน้าสวยแล้วพร้อมแล้วนะคะ สวยโอเวอร์ไปขนาดนี้ต้องถ่ายเซลฟี่บอกเพื่อนๆแล้วค่ะว่าตอนนี้เรากำลัง on the way ต้องบอกเลยนะคะว่ามุมที่หญิงแย้สวยและคนทั่วไปสวยเนี่ยจะเป็นมุมที่ อันนี้นะคะ 90 องศา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ประมาณ 90 90 100 100 100 125 องศาเซลเซียส <laughs> ไม่ใช่ 125 องศาเฉยๆนะคะ แบบนี้และหันหน้าเอียงหน้า 45 องศา แล้วก็ เผยอปาก ขมิบปากเล็กน้อย แล้วก็ยกโหนกแก้มให้สูง แล้วก็พูดคำว่าจิกโก้ แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ แล้วเราก็จะได้มุมหน้าที่สวยที่สุดในปัตตภีนั่นเอง จริงๆแล้วนะคะ เรื่องการถ่ายภาพนี่เป็นเรื่องที่หญิงแย้ไม่ต้องสอนกันเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้มุมเด็ดมุมเซลฟี่ของตัวเองกันอยู่แล้วนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เราทุกคนควรจะต้องรู้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แต่หลายคนอาจจะมองข้ามค่ะ ไปดูเลยดีกว่า วันนี้นะคะ แย้ก็เลยจะมาสอนทุกคนนะคะ ปรับกระจกรถค่ะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนั่นเองนะคะ โดยที่กระจกรถที่แย้พูดถึงเนี่ยก็คือกระจกมองข้าง หรือที่เรียกว่าหูช้างนะคะ และกระจกมองหลังค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากระจกมองข้างของคุณเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้า เราต้องปรับด้วยระบบไฟฟ้าแบบนั้นต่อไปค่ะ ห้ามใช้มือหรือระบบแมนนวลของเราปรับเด็ดขาด มิฉะนั้นนะคะ ระบบอาจจะพังได้ อาจจะต้องสูญเสียทรัพย์สินในการซ่อมบำรุงค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระจกมองหลังก่อนเลยนะคะ วิธีการปรับก็คือ ปรับอย่างไรก็ได้ค่ะ ไม่ให้มองเห็นศีรษะของตัวเราเองสำหรับกระจกฝั่งคนขับ ก่อนอื่นเอียงศีรษะของคุณไปด้านข้าง จนเกือบชิดกระจกรถฝั่งคนขับ หลังจากนั้นปรับกระจกให้กางออกและตั้งฉากกับตัวรถ ปรับให้เห็นด้านข้างของตัวรถให้น้อยที่สุดสำหรับกระจกฝั่งผู้โดยสารก็เช่นกันค่ะ เอียงศีรษะของคุณไปจนอยู่ตรงกึ่งกลางของคอนโซลหน้า ปรับเช่นเดียวกับกระจกฝั่งคนขับ จนมองเห็นด้านข้างของตัวรถน้อยที่สุด เอาละค่ะ ปรับองศากระจกรถทุกด้านอย่างถูกต้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว แต่อย่าลืมนะ ห้ามเล่นโทรศัพท์ ห้ามแอบแต่งหน้าระหว่างการขับรถด้วย จะได้ปลอดภัยนะ ไป ถึงที่หมายแล้วเรียบร้อยอย่างปลอดภัยนะคะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆค่ะว่า Ford Fiesta EcoBoost Turbo ที่มีขนาดเครื่อง 1 ลิตรเนี่ยจะสามารถเร่งแซงขับสนุกเร้าใจอัตราเร่งสุดยอดไม่ต้องพูดถึง แย่นึกว่าขับรถคันใหญ่ๆอยู่เลยค่ะ หุยแล้วที่สำคัญนะคะ ขับมาตั้งไกลขนาดนี้ค่ะ ประหยัดน้ำมันจริงๆ เข็มนี่แทบจะไม่กระดิกเลย โอ้โห ลงไปหาเพื่อนดีกว่า